สวัสดีทุกคนมาได้กินข้าวนำกันกินข้าวทราย <laughs> นะมักปีนะมักปีอ่อนเมื่อกี้เลย
มักปี มักปีนี่แม่นมักปีอันนั้น
ปีกล้วยหน่อยบ่มักปีกล้วยผ่าเออมักปีอัน
อืม
บางมีเดอสมทบมีแต่ดอกบงเลน
อยู่
นกบุกเล่นกับมันกูเก็บ
เออมึงเก็บ
เนี่ยกูเก็บนายหนึ่ง
อยู่ก็เด้อเด้มักปีอ่อนอยู่ทุ่งมันแจ้งเด้อบ่นะ
นี่อยู่นี่ดิ
แม่ทุกคน
เอาออกมา
แนวกินมันสวยเฮา
พี่อ่อนออกไป
กินข้าวป่าเลยเป็นไง ดอกบงเลน เอาแจ่วมาเผื่อมากินของกินแนวป่า
อันนี้เอาไว้ไหมเอาแต่ที่นี่ก็พอแล้วล่ะ ตักเจียวเสิร์ฟ
แล้ว
ไม่ต้องล้างเบิ่งมือดำดำ
ไม่ต้องล้างกินอย่างเดียว
นี่ทุกคน
ของผู้จ้อยบ่ล้างเลย
อืม อืมอ้าว
แหมมันคือจะได้ไล่นี่กูดอกบงเล่น <laughs> หยุด เออ นี่กี่บาทแล้วนี่
ถามไหม
หายเยอะ
ปี
หาไหม
อันนี้เดี๋ยวเสื้อฟ้ามัน
กินก็เพื่อกิน
บอกดื่มกันเลยสมแก่แก่
ย้อนเด้อย้อนไก่ห่าง
เนื้อไก่ห่าง บอกมันไปเฮือนแล้วไม่ได้กินแต่กินตอนนี้ <laughs> ก็คือว่าแก่บงทรงมักปีสมอันนั้นนะจะทางกวางคือว่าเขียว
แน่ของเสาของแตะ
ต้องแตะต้องมีโลโก้เกรโลโก้
ไว้ นี่โลโก้นี่
นี่นี่สี่หมดทุกอัน
นี่
มักปีอันนี้ก็ไปกินแซ่บเลย
ผ่าน
โล
เอาไปแกงนี่แกงสับปะแดกแซ่บ แกงสนังแดะนี่
เออ
แพงผ่าทางหัวลงสุพ่อมจงผู้ใด
เอาอยู่ไหน
นี่บ่งามตัวผ่าแนวนี้ไป กินเยอะกินเยอะ
กินเยอะกินเยอะ
เออเขา
เนี่ยของ ตัวบ่เอามาตกจะบ่ได้กินนั่งเบิ่ง
คุยเสื้อมันเม็ดเนี่ยพอลงลงมันเม็ดเลย
นี่นี่ถามไหม
ลงมันลาย นี่ขาวมันสวยเฮา
อืม อืม
อืม
อย่าตดเด้
แซ่บ
กูก็เก็บภาพนะ นั่งแล้วแม่กูเก็บภาพนี่ แล้วละใต้ลูกแว่น
หนังนี่นะ
เก็บหยังก็ เก็บหยังก็เก็บเด้อเฮาสิเก็บข้าวเนี่ย
อาจจะเก็บข้าวอย่างเดียวครับ
แซ่บอ่ะ
ได้แต่
นั่นแหละไปกินข้าวเนื้อป่ากินแต่ข้าวอยู่ในเวียง
ได้แต่ภาพบ่ได้กิน
จักปีแล้วเนาะ
อยู่ในเวียงในปีป่าอ่ะ
เอาสมครับค่ะ เดี๋ยวหนึ่งสอง
บ่เข้าจักหน่อยก็จะมาติดตามมื้อเนาะซิ
<laughs>